รัฐบาลอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทย โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ประธานกรรมการดำเนินโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เป็นประธานในพิธีรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ประดิษฐานณประเทศไทยเป็นการชั่วคราว มีพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสเป็นประธานสงฆ์ฝ่ายไทย และพระอาจารย์เยียนเจียว ประธานพุทธสมาคมจีน เจ้าอาวาสวัดกวางจี้เป็นประธานสงฆ์ฝ่ายจีน พร้อมพระเถระ พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคา นำขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว พระสงฆ์ฝ่ายไทยและฝ่ายจีน ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นายเฉยรุ่ยเฟย รัฐมนตรีประจำสำนักกิจการศาสนาแห่งชาติจีน หัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายจีน กล่าวมอบพระบรมสารีริกธาตุ เวลา 14:42 น.เคลื่อนขบวนรถอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ออกจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ผ่านเส้นทางเยาวราชเข้าสู่ถนนราชดำเนิน ไปยังลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ ในเวลา 17:30 น.นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเคลื่อนขบวน ไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ขึ้นประดิษฐานที่มณฑป โดยมีสมเด็จพระพุฒาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นผู้ร่วมในพิธี รับเสด็จสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จพระราชดำเนินถวายพวงมาลัย สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว และเสด็จพระราชดำเนินกลับ ประธานสงฆ์ฝ่ายไทยและฝ่ายจีนนำเวียนเทียนรอบมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว โดยรัฐบาลขอเชิญชวนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วได้ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา